Watch out!
ยืนนิ่งยืน
เออไม่ตายวะ
บักเปล่า
บักบักบัก
ตัวมันนะบัก เธอชนดิ
ชนไม่ได้ด้วย
เอ้าไม่ตายด้วย ระเบิดเธอระเบิดดิ
เดี๋ยวผมเคลียร์กับแมวผมก่อนแป๊บนึง
เคลียร์กับแมวหรือเคลียร์กับเมียเอาดี
แกกับเมีย
โอ้ยกัดกูแล้ว
ก็อย่างว่า เขามีหลายเมียก็อย่างเงี้ยแหละพี่หนุ่มเราเข้าใจ
แมวไม่ใช่เมีย
เอ้าแล้วเมื่อกี้เธอไม่ได้ยินที่พวกพี่เขาพูดเหรอเอ้ยมีสองสามตี้พี่
ๆใช่เหรอ
ตรงนี้ตี้หนึ่ง
Marked a location.
ไม่เห็นมีเลยครับ
หน้าพี่ออตี้หนึ่ง
Marked a location.
เออเราคิดมากหรือเปล่าไม่เห็นมีสักคน
โอ้ไม่ เห็นไม่เห็นยังไงไอ้ป้าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยมีจริงด้วยโกดังนี้มีโกดังนี้มี
เดี๋ยวก็รู้
อ๋อ ผมไม่มีปืน
น้องไม่มี ตบเลยกระทะ
โอ้ จะมาทักอะไรตอนนี้นะ มาทักส่งงานเฉย
เชี่ยพี่กู
อย่านะ
ชิบหายละ
อ๋อ ทันเหรอ
ครับผม ทัน ผมมาแล้ว
ไปพี่
กำลังมาไปกำลังไป
ไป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 
ไปกล้ามเลยเหรอมันถือ M16 อ่ะ
ไปแล้วมั้ง
ไปเหรอ
ไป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 
เอาพี่มาปั๊มยาเหรอ
เอายาที่มันอะ
ไอ้หีแหก
บนคอนอ๋อ
มันมีน้องมากี่ตัววะพี่
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียว
คอนโดสองนัดคอนโดสองนัด อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เธอ
โดนซ้าย
ลงมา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 
ก็ถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อน
นี่หลับตรงนี้ก็ได้มา
อืม ขาพี่กู
เดี๋ยววิ่งถอยนะวิ่งถอยนะ
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
เอเอว่ะ
โอเค
เอ้ยเอเอทำไม่นี่ได้เหรอโอ้โห
ไปวิ่งไหม
โคตร โคตรหลอม โอ้โหโอ้โหยิงกันเองกูไม่มียาแป๊บนึง ใจเย็นนะ
ทางนู้นเหรอทาง นู้น
Watch out!
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเป็นอะไรกันนะไอ้ถุงเงิน ไอ้ตัวเมื่อกี้มันยิงเขาจากตรงไหนวะ
ฝั่ง
ใช่
โอ้ย
นู่น ฝั่งนู่น ฉันชื่อบุษบา เป็นไงล่ะเราไม่มีกัน
ใคร
อ๋อหน้าผมมีว่ะ AK นะเหรอ
แป๊บนะพี่แป๊บนะ
ตรงนี้
Watch out!
หลังคอนแดงอะ
ผมปั๊มยาแป๊บ
ทำไรน่ะ
มาแล้วพี่
ผมยาอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เชี่ย เธอ
ใจเย็นไม่มียาแป๊บนึงปั๊มยาอยู่
อ๋อ
อ๋อมันสองตัวเหรอวะอ๋อมันใส่ชุดเหมือนกัน
สองตัวพี่สองตัว อื
เอาไงดีวะ
ม
Don't give up.
ไปเลยไปเลย
หันไปยิงอีกตัว
Your teammates can still recall you.
หนึ่ง
ตายช่างหีแม่มัน <laughs> เอาไว้ เขาก็ไม่มียาเหมือนกัน เสียอยู่บนคอนนี่ ไป
หมดตี้
สวย โอ้โหสโคปแม่งบานเลย
ของผมว่าดิคูณแปดสองอันคูณสี่สองอันอะเก็บไว้ตะเกีย
ใช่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 
ใช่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  <laughs>
Thanks.
เจอแล้วไอ้ดอก
ลูกใหม่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใหม่พี่
เฮ้ยอ๋อมีคนอ๋อ
ทำไม
มี
อ๋อ
มีรถมีรถ
มีกี่ตัว
หนีไปนู่นแล้ว อ๋อมันจอดนะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเลือด
Watch out!
อยู่ล่างเขาเหรอ่ะ
ใช่อยู่นี่ตัวนะข้างหน้าผมนะ
เอาปะ
ยังมันน็อกเฉยๆนี่
มันมาแค่สองอะมาเมื่อกี้อะ
มีรถจอด
Watch out!
บักกี้
อันนี้ไม่ใช่บักกี้ดอทนั่นนี่
Marked a location.
มีรถ แตก
Watch out!
ไอ้ดรอปลง170ฮะ
อ๋อมาแล้ว
ไปข้างบนพี่ข้างบนบน N N W N W สองตัว
น็อกตอนนึง ขับรถไปเจอ
เอาปะ โอ้ไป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  เดี๋ยวเรามาพี่
มันดาวอยู่นะ
จ้าเอ
ข้างบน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 
นั่นไง
เอ๊ะทำไมหนูเห็นเหมือนมันมีคนเหมือนมันไอ้นั่นปะ
Marked a location.
เนี่ยโกดังเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหมมันบั๊กใช่ไหม
น่าจะมีอยู่นะที่รถจอดเยอะๆนะ
นั่นไงผมว่าแล้ว
มีหรอ
น็อกพี่ตรงนี้
Watch out!
ไอ้ต้ามา
จะขับไม่หรอก็ไปไม่นั่นนะ เขาจะมาเติมพี่เหรอ
หืม
เธอช้า
อืม ไปกับ อีหนุ่มเลยก็ได้
Watch out!
ก็ไม่มีครับตรงผมอะ
อืมขับรถชนเลยไง
ตาย เฮ้ยพี่แม็กหนึ่งไม่ตายพี่
ตรงไหนอ่ะอ๋อ
เนี่ย
Watch out!
ยืนนิ่งเนี่ย
เออไม่ตายวะ
บั๊กเปล่า
บักบักบัก
ตัวมันอะบั๊กไม่ใช่เราอะบั๊ก <laughs> ก็เหลือตัวมันอะตัวเดียว เธอชนดิ
ชนไม่ได้ด้วย
เอ้าไม่ตายด้วย ระเบิดเธอระเบิดดิ เอ้า อี
เอ้า
เออ
ปาไฟได้
ไม่ได้คิวเฉย
โอ
ปาระเบิดไม่
ไอ้
้
ตายปาไฟได้
ห่า
ใช่
ยิงไป10แม็ก
เครียดเหรอวะน่ะ
ยิงแทบตายไม่ตาย
ตายยิงตั้งนานไม่เป็นหาเลยปาไฟลูกเดียว
แล้วกล่องมันก็ไม่มีแล้วเนี่ย
ใช่มันบั๊กอะ